ครับสวัสดีครับจากที่นัดหมายไว้นะครับว่า จะสั่งลำโพง10นิ้วมานะครับ มันก็ยังไม่มาสักทีนะครับลำโพง10นิ้วตัวนี้ว่าจะทดลองกับลำโพง10นิ้ว นะครับคู่หนึ่ง นะปกติเนี่ยผมเปิด 6.5 นิ้วของกระทิงดุนะครับ2ตัวตรงนู้นก็ 6.5 นิ้วนะครับ ก็คือแปลงหมดเลยนะครับเป็นต่อเข้าออกจากแอมป์นี้หมดเลยนะครับแล้วก็ลำโพงโซนี่นะครับเป็นแหลมเล็กนะครับ แล้วก็ โซนี่นะครับ นะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองนะครับไหนไหนก็จะทดลองแล้วนะครับมาดูตัวนี้กันเลยนะครับเอาลำโพง จากในนี้ทดลองแล้วกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ เอาจากนี่แหละบลูทูธเนี่ยแต่วัตต์มันไม่ได้เยอะนะครับแต่เราจะมาดูว่า เทียบ เสียงทุ้มกับเบสเนี่ยว่ามันจะขับออกมาขนาดไหนนะครับชำแหละตรงนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้คงไม่ต้องถ่ายวิดีโอนะครับ ไม่ยากเดี๋ยวพอเปิดมาเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ แกะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดเลยแง้มออกมาแล้วครับ เราไปดูนะฟึบ โอ้ ลำโพงไม่ ธรรมดานะครับใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชแป๊บนึงนะส่วนของแผงวงจรนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้มันชาร์จไม่เข้าแล้วแหละเดี๋ยวค่อยแก้ไข นะครับ เนี่ยดูครับ ลำโพงก็ ผมว่าจัดว่าใช้ได้เลยนะครับ สายขาดสายหนึ่งครับ เจอละต้นตอ เนี่ย สายขาดสายหนึ่งมาจากตรงนี้ นะ โอเคละไม่ยากแล้ว แค่สายขาดครับ สายขาดตัวนี้เราก็ไปดูว่ามันมาจากตรงไหนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ น่าจะเป็นไฟ ชาร์จเข้านะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็น network ของ Twitter นะส่วน network sub ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราก็ต่อแบบไหนอ่ะเอาสายคีบดีกว่าเดี๋ยวผมไปเอาสายคีบมาคีบดีกว่าเนี่ย จะได้ไม่เสียของเนาะไม่ต้องไปใช้บัตรกีไม่ต้องอะไรเพราะว่าลำโพงเราก็จะซ่อมอยู่นะครับโอเค สรุปว่าหน้าเท่าไหร่เนี่ย หน้า10เดี๋ยวเอาไม้บรรทัดวัดแป๊บหนึ่งนะ มันไม่ได้บอกสเปคไว้ไงคาดหมายนะครับก็คือ แทงเข้าไปนะประมาณเนี่ยฮะหน้า10นะครับ ถึงสุด เนาะ ว่าลำโพงมันก็ ประมาณนั้นเดี๋ยวผมดูก่อนโอเคน่าจะใช่ แล้วก็จากลักษณะที่มองนะครับหน้า10เดี๋ยวเราเอาสายคีบมาคีบนะจะได้จบ โอเคนะครับไหวนะครับ สรุปว่าดอก10นิ้วไหว ไหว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 แบบ เหลือ วัตต์น้อยๆนี่เหลือเลย นะ ดูนะครับ ดูต่อ นี่เห็นไหม เปิดแค่นี้เองเหมือนเดิม นะครับ แต่เบสใส่เต็ม เดี๋ยวเราลองลดเบสให้นะ เดี๋ยวลด sub ให้ อันนี้ลด sub ละ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็ยัง ตัวนี้ก็ยังมี ตัวนี้ก็ยังเปิดอยู่ ตัวนี้ก็ยังใส่อยู่ ตัวนี้ก็ใส่อยู่นะครับ ตัวนู้นก็ใส่อยู่ ใส่อยู่นะครับ เหลือครับ เหลือ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันผมต่อไงนะ <laughs> ก็คือเอาตัวคีบมาคีบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัดลำโพงเข้าไปนะครับ อัดไม่ใช่ดิ อัดฝาครอบเข้าไป นะครับ ว่าจะเป็นผลยังไงได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่เป็นเบสเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มเสียงเบสนิดนึงนะ ไม่ใช่เพิ่มเสียงเบสดิ เพิ่ม volume เห็นไหม volume แค่เนี่ย ลำโพงก็ไม่ไหวแล้ว แสดงว่า เครื่องมัน work มากนะครับ เครื่องมันแรงมาก แค่นี้เองเนี่ย เปิดแค่9 นาฬิกาเอง นะครับ โอเค